ครับทุกคนพบกับช่องอังคะวิชาธาตุร่วมสมัยนะครับ หลังจากที่จบธาตุดินไปนะฮะก็จะมาว่าด้วยเรื่องธาตุน้ำต่อนะฮะโดยธาตุน้ำนี้จะเป็น ตัวและคนที่เลือกชุดธาตุน้ำหรือลัคนาราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าคนธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากใบแรกนะฮะขึ้นมาเป็นตำแหน่งตนุหรือตัวตนนะฮะขึ้นมาเป็น Four of Wands หรือสี่ไม้เท้าความหมายก็คือว่า คุณรู้สึกเหมือนคุณ success กับบางสิ่งบางอย่างแล้ว สิ่งที่คุณผ่านมาตอนนี้ สิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดคุณเริ่มจะเห็นผลเริ่มจะเห็นอะไรที่แบบดีๆเป็นรูปธรรมบ้างแล้ว แต่ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบ รอเวลาอีกสักนิดเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผล หรืออาจจะรู้สึกว่าการที่แบบ success ในบางเรื่องคุณอาจอยากจะลองหา challenge ใหม่ๆหาความท้าทายใหม่ๆก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในหัว ใบที่2ตำแหน่งกดุมภะเรื่องการเงินนะฮะขึ้นมาเป็น Three of Wands หรือสามไม้เท้า ช่วงนี้คนธาตุน้ำเหมือนกับว่าอยาก เอาเงินไปลงทุนใหม่ๆหรืออยากทำอะไรเรื่องใหม่ๆนะฮะ อยากวางแผนจะขยับขยายกิจการ อยากจะทำอะไรแบบมากขึ้นซึ่งแน่นอนฮะว่าการขยับขยายกิจการหรือการเริ่มต้นกับอะไรสักอย่างมันก็ต้องเสียเงินอยู่แล้วมันก็ต้องใช้การลงทุนใช้ความพยายามอยู่แล้วเพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากอดทนรอเวลาแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับผม ใบที่3ตำแหน่งสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติคนใกล้ตัวหรืออาจจะหมายถึงแฟนก็ได้นะฮะ ขึ้นมาเป็น Four of Pentacles หรือสี่เหรียญนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณเลือกและพิจารณาเพื่อนที่จะเข้ามาในชีวิตมากขึ้นพิจารณาคนที่อยู่รอบข้างคุณมากขึ้นคนใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ ว่า เราควรจะคบกับคนแบบไหนแล้ว ควรจะจัดการยังไงควรจะวางแผนชีวิตยังไงให้ตัวเองดีขึ้นนะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเรียนรู้เกี่ยวกับคนรอบข้างนะฮะ ว่าบางทีคนรอบข้างที่แบบเข้ามาในชีวิตก็อาจจะไม่ได้ดีทั้งหมดเสียทีเดียวก็ได้นะฮะ ใบที่4ตำแหน่งพันธุหมายถึงเรื่องครอบครัว เรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่อง สิ่งของสัตว์เลี้ยงอะไรที่อยู่รอบตัวคุณนะฮะได้ขึ้นมาเป็น Two of Wands หรือสองไม้เท้านะฮะ ไพ่ใบนี้โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้คุณมีเกณฑ์และมี ความคิดวางแผนที่จะทำอะไรกับครอบครัวสักอย่างนะฮะ หรือถ้าใครแบบแต่งงานมีลูกแล้วก็กำลังคิดเรื่องการมีลูกคนแรกหรือถ้าใครมีลูกแล้วก็อาจจะคิดเรื่องการมีลูกคนที่สองนะฮะ คือมันเป็นเหมือนแบบการเริ่มต้นการได้ลองสิ่งใหม่ๆการได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งถามว่าลองแล้วจะสำเร็จหรือล้มเหลวมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน แล้วคุณต้องการจะให้คนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตคนในอนาคตคุณจะเป็นอย่างไร หรืออย่างน้อยก็ใครบางคนอาจจะได้แบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับผมอะไรแบบนี้ ใบที่5ตำแหน่งปุตตะนะฮะหมายถึงเรื่องมิตรสหายบริวารญาติสนิท หรือคนใกล้ตัวบางตำราก็ว่าแฟนนะฮะได้ขึ้นมาเป็น Knight of Swords หรือ อัศวินดาบนะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีปากเสียงกับแฟนบ้างคุณอาจจะเหมือนแบบความคิดไม่ลงตัวกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวเพื่อนฝูง หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับลูกน้องนะฮะ แต่ก็แน่นอนฮะคืออาจจะเป็นที่ว่าคุณอาจจะไม่สามารถใช้คำพูดที่เหมาะสมหรือคุณอาจจะใช้คำพูด ที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะไม่อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับ แต่ก็ขอให้คุยและใช้เหตุผลใช้ความเข้าอกเข้าใจกันเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นนะฮะหรือคุณอาจจะต้องเรียนวิธีการแบบการพูดการสื่อความใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบปัญหาในการคุยในการทำอะไรพวกนี้นั้นลดลงนะครับผม ก็อยากจะบอกแบบนี้นะครับให้คำแนะนำแบบนี้เลย ใบที่6ตำแหน่งอรินะฮะอริตรงนี้นั้นหมายถึงแบบ คนที่เป็นแบบเหมือนศัตรูคนที่เข้ามาโดยไม่เปิดเผยศัตรูที่มองไม่เห็น คนที่เข้ามาแบบสร้างปัญหาให้กับคุณอะไรให้กับคุณ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็น Nine of Cups หรือ9ถ้วยนะฮะ ซึ่งไพ่ใบนี้ถ้าจะให้ดูความหมายเกี่ยวกับไพ่ใบนี้ ก็บอกได้อย่างหนึ่งนะฮะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเกย์เป็นไพ่ของแบบเพศที่3หรือ LGBT นะฮะ ไม่ได้บอกว่าการมีเพื่อนเป็นเกย์หรือการมีปัญหากับเกย์นั้นไม่ดีนะฮะคือทุกเพศและทุกอาชีพล้วนมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับเพียงแต่คุณอาจจะโชคร้ายที่คุณช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะคุณก็ต้องแบบเรียนรู้ที่จะแบบเข้าใจทั้งตัวเองและเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเพราะจุดอ่อนหลักๆของคนธาตุน้ำเลยนะฮะคือ คนธาตุน้ำนั้นไม่ค่อยเข้าใจ ในตัวบุคคลอื่นเท่าไหร่นะฮะชอบเอาแต่เรื่องตัวเองมาคิดชอบเอาแต่ความคิดตัวเองมาเป็นหลักมาเป็นที่ตั้งนะฮะ เลยทำให้อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างนิดนึงนะครับผม คือใบที่ 7 ตำแหน่งปัตตนิเรื่องคู่ครองเรื่องคนรักนะฮะขึ้นมาเป็น Seven of Wands หรือ7ไม้เท้า ก็ไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนอยู่นะฮะว่าแบบเหมือนความรักเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับคนที่แบบเข้ามาในชีวิตนั้นค่อนข้างจะแบบมีปัญหามีเรื่องที่แบบ เหมือนกับว่ารู้สึกแบบไม่โอเค แบบอาจจะต้องแบบคิดดูแล้วอะว่าแบบ จะเดินไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะฮะ ก็อันนี้ต้องแบบมองดูดีๆมองดูไกลๆมองดูระยะยาวนะฮะว่า คนเก่าที่คบกันอยู่ตอนนี้หรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตนั้นใครมีภาษีดีกว่ากันซึ่งอันนี้คนธาตุน้ำอาจจะตัดสินใจเองไม่ได้นะฮะอาจจะต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วอาจจะต้องเรียนรู้ จาก ทั้งคนเก่าและคนใหม่เรียนรู้จากทั้งสองฝ่ายนะฮะไม่ได้บอกและผมไม่ได้สนับสนุนให้เกิดการนอกใจกันนะฮะเพียงแต่ว่าการที่แบบเราจะรักใครสักคนหรือจะเริ่ม รักเริ่มผูกพันเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคนเก่าไม่โอเคก็ ไปบอกคนเก่าให้เรียบร้อยนะฮะแต่ถ้ารู้สึกว่าคนเก่าดีกว่าคุณก็ต้องเลือกคนเก่านะครับแล้วก็ไปจบกับคนใหม่ไปจบกับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณดีๆนะฮะหาเหตุผลหาเรื่องที่จะไปเคลียร์กับเขาดีๆ ไม่ใช่แบบว่า รักพี่เสียดายน้องอันนี้ยังไงบอกตรงๆว่าไม่โอเคครับไม่มีใครโอเคกับสิ่งที่คุณทำอยู่แน่นอน ใบที่8ตำแหน่งมรณะนะครับหมายถึง สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายหรืออาจจะหมายถึงมรดกสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะฮะขึ้นมาเป็น The Fool หรือตัวตลกนั่นเองฮะ ก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีต้องเรื่องให้ต้องเสียเงินอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบ ขาดการลงทุนหรือขาดปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ อาจเป็นไปได้ว่า หลักๆเลยถ้าใครเล่นหุ้นหรือใครมีสลากใครมีพันธบัตรอยู่คุณอาจจะต้องยอมขายสมบัติเก่ากินหรือบางคนถ้ามีรถอยู่อาจจะต้องยอมขายรถยอมขายเสื้อผ้าที่ตัวเองรัก ยอมขายของอะไรพวกนี้นะฮะเพื่อจัดการชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสกับชีวิตนะฮะมองทุกเรื่องให้เป็นเรื่องตลกนะฮะเหมือนที่ไพ่ใบนี้บอกแล้วทุกอย่างจะดีเอง ใบที่ 9 ตำแหน่งสุภะหมายถึงคน support คนช่วยเหลือนะครับได้ขึ้นมาเป็น Strength นะฮะ ไพ่ใบนี้แบบไม่ใช่ชัดเจนธรรมดานะฮะโคตรชัดเจนมากเลยนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้ชายธาตุน้ำทั้งหลายนะฮะ ถ้าใครเพิ่งแต่งงานใหม่ๆหรือใครเพิ่งคบกับสาวใหม่ๆนะครับบอกเลยว่า ช่วงนี้ คุณจะต้องยอมศรีภรรยายอมตามใจแฟนยอมตามคนรักของคุณทุกเรื่องนะครับ คุณไม่สามารถจะคัดง้างอะไรกับเธอได้หรือคุณไม่สามารถ จะเอาเรื่องไหนแบบมาเถียงกับเธอได้นะฮะเพราะยังไงคือเธอเหตุผลดีกว่าคุณนะฮะแล้วอาจจะรวมถึงว่า เธอวางตัวดีกว่านิสัยเธอแบบดูเป็นคนที่โอเคกว่าดูเป็นคนที่ใช่ดูเป็นคนที่แบบมีเหตุผลและมีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะเชื่อเมียทุกคนแล้วเจริญแน่นอน ใบที่10ตำแหน่งกัมมะหมายถึงเรื่องการงานนะฮะขึ้นมาเป็น Five of Wands หรือห้าไม้เท้า คือไม่รู้ว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดหรือเปล่าหรือมันเป็นช่วงที่แบบคนแบบทำงานกันที่บ้านนะฮะ เลยทำให้แบบเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ย ตั้งแต่ธาตุดินธาตุดินก็มีปัญหาเรื่องงานธาตุน้ำก็ยังมีปัญหาเรื่องงานอีกซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะทำนะครับไม่ใช่แบบการโทษคนอื่นการชี้นิ้วว่าคนอื่น การชี้นิ้วพูดถึงคนในที่ทำงานว่าใครแบบมานินทาว่าร้ายคุณใครมาแบบ สร้างปัญหาสร้างความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนให้คุณสิ่งที่คุณควรทำตอนนี้คือ กลับมาทบทวนตัวเองกลับมาพิจารณาเรื่องของตัวเองนะฮะว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไรแล้วมีเรื่องอะไรที่ต้องแก้ไขแล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับหรือ ถ้าสมมติว่าคุณมีเหตุอันจำเป็นให้ออกจากที่ทำงานเดิมคุณก็เรียนรู้ตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองเพื่อใช้กับที่ทำงานใหม่นะครับอยากจะบอกแบบนี้ ใบที่11ลาภะหมายถึงลาภผลเรื่องการเงินบางตำราก็ว่าเรื่องเพศนะฮะได้มาเป็น Ten of Wands หรือ10ไม้เท้านะครับ อยากจะบอกว่าลาภช่วงนี้คุณจะได้มาจากการทำงานล้วนๆนะครับ คุณต้องใช้ความพยายามในการทำงานใช้ความทุ่มเทและความอุตสาหะในการที่จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเพราะคุณต้องทำงานให้เต็มที่แต่ถ้าเรื่องความรักนะฮะก็ช่วงนี้เหมือนกับว่า คือด้วยความเสน่ห์แรงของคุณนะฮะเลยทำให้แบบคนนั้นคนนี้เข้ามาเยอะจนคุณแบบก็เลือกไม่ถูกนะครับ ยังไงก็ขอแนะนำนะฮะเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคนใหม่ดีกว่าก็ไปจบกับคนเก่าก่อนแต่ถ้า คนเก่าดีกว่าคุณก็ลองคุยกับคนใหม่ดีๆนะครับว่าอะไรเป็นอะไรคืออธิบายเหตุผลให้เขาหรือเธอเข้าใจอย่าคาราคาซังนะครับมันไม่ดี ใบที่12ใบสุดท้ายตำแหน่งวินาศนะฮะหมายถึงเรื่องสรุปเรื่องความเสียหายเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะได้ขึ้นมาเป็น Five of Pentacles หรือ5เหรียญ ถ้าจะให้สรุปตรงๆนะฮะผมบอกเลยว่าช่วงนี้ คุณใช้เงินเยอะเกินไปแล้วคุณจะต้องระวังเรื่องการใช้เงินระวังปัญหาเรื่องต่างๆนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันอาจจะทำให้แบบคุณติดนิสัยการใช้จ่ายเงินเกินตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้อะไรจะใช้จ่ายอะไร จะทำอะไรพิจารณาให้รอบคอบซะก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้แบบเกิดเป็นปัญหาในทีหลังครับก็จบไปแล้วทั้ง12ใบทีนี้ผมก็จะมาดู3ใบสรุปนะครับ เริ่มจากใบแรกตำแหน่งที่1เรื่องในอดีตนะฮะได้เป็น Queen of Wands หรือราชินีไม้เท้า เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรสักอย่างนะฮะแต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะคุณคนเดียวนะฮะแต่เกิดจากการที่คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของคุณจากแฟนของคุณให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ทำให้ทุกอย่างแบบมันดูแบบดูไหลลื่นดูโอเคขึ้น อะไรอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นสบายขึ้นนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดการตัวเองแบบไหนนะฮะ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ใบที่ 2 ตำแหน่งปัจจุบันนะฮะขึ้นมาเป็น Two of Swords หรือ 2 ดาบนะครับเป็นช่วงเวลาปัจจุบันช่วงปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณอาจจะต้องคุยกับคนอื่นเยอะทำความเข้าใจ แล้วต้องเรียนรู้ที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นพิจารณาสิ่งเรื่องต่างๆและสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผล แล้วคุยกับคนอื่นด้วยความเข้าใจคุยด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความต้องการของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจนะฮะแต่ พยายามมองเรื่องคนอื่นด้วยแล้วคิดถึงคนอื่นให้มากๆก่อนคิดถึงตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจุบันแล้วอนาคตขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment นะฮะ ไพ่ Judgment นั้นนี้หมายถึงคำพิพากษานะฮะก็เป็นเหมือนกับว่าเดือนพฤษภาคมนี้ มันก็จะเข้าแบบช่วงครึ่งปีแล้วก็อยากให้แบบเหมือนคุณค่อยๆติดตรองและพิจารณาว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันถูกหรือมันผิดมันดีหรือมันไม่ดีนะครับอยากให้คุณมองหลายๆเรื่องมองหลายๆทาง แล้วพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบแล้วตัดสินใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณมากที่สุดและสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเพื่อที่คุณจะได้เริ่มปีหลังหรือได้เริ่มต้นหลังช่วงโควิดด้วยความมั่นใจนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของชาวธาตุน้ำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ